สวัสดีครับผมทนายเดชาจะมาให้ความรู้ทางข้อกฎหมายเกี่ยวกับคดีแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่น นะครับเราติดตามคดีชูวิทย์กับคุณสันทนะ ทะเลาะกันเถียงกันไปเถียงกันมานะเรื่องคนจีนสีเทาเรื่องบ่อนการพนัน สถานบริการ มันมีข้อกฎหมายที่น่าสนใจว่าคำว่าแจ้งความเท็จคืออะไรแจ้งความเท็จคือแจ้งข้อความแจ้งข้อเท็จจริงที่ผิดไปจากความจริง มันต้องมีความจริงก่อนถึงจะมีความเท็จ แต่ถ้าความจริงยังไม่ยุติยังไม่แน่ชัดว่าเป็นอย่างไรมันก็ไม่ผิดฐานแจ้งความเท็จอันนี้คือข้อแรก การแจ้งความเท็จ ในคดีอาญานั้น นะถ้าผิดไปจากความจริงเช่น ทะเลาะกันทำร้ายร่างกายแต่ดันไปแจ้งว่าชิงทรัพย์ชิงสร้อยอันนี้เขาเรียกว่าแจ้งผิดไปจากความจริงก็จะมีความผิดตามกฎหมายอาญาเหมือนกันแต่ถ้าเกิด มันไม่มีความผิดอาญาเลยอย่างกรณีของคุณชูวิทย์ โรงแรมเขาไม่ได้มีการมั่วสุมยาเสพติดแต่คุณสันทนะดันไปแจ้งความว่าโรงแรมชูวิทย์มีการมั่วสุมยาเสพติดอันนี้เขาเรียกว่า แจ้งความเท็จทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีการมั่วสุมยาเสพติด อันนี้ก็มีบทลงโทษจำคุกเหมือนกัน นะและถ้าเกิดคุณสันทนะมีการแจ้งความเพื่อที่อยากจะให้คุณชูวิทย์ติดคุก นะโทษมันก็หนักเพิ่มขึ้นอีก นะเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา174ก็จะมีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน5ปี ดังนั้นก่อนจะไปแจ้งความใครว่าหมิ่นประมาทลักทรัพย์บุกรุก นะครับหรือกระทำผิดอะไรนั้นต้องมีพยานหลักฐานก่อน อย่าเป็นคนปากพล่อย นะอย่าเป็นคนหิวแสง นะถ้าปากพล่อยหิวแสงหรืออยากจะกลั่นแกล้งชาวบ้านเขาระวัง จะโดนสวนกลับพอโดนสวนกลับแล้วก็จะต้องติดคุกติดตาราง นะแจ้งความเท็จฟ้องเท็จเบิกความเท็จติดคุกทั้งนั้นครับคดีประเภทนี้ศาลฎีกาถือว่าเป็นคดีที่ร้ายแรงเป็นการกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนต้องเป็นคดีความต้องมีความทุกข์ใจเพราะฉะนั้น อย่าไปแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นนะส่วนคดีชูวิทย์กับสันทนะใครผิดใครถูกนั้นรอศาลอาญารัชดาตัดสินเห็นว่าข้อกฎหมายเป็นประโยชน์ช่วยกันกดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์ด้วยครับจุกรูจุกรู